สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snow Channel อีกตามเคยนะคะ น้องๆและเพื่อนๆ นี้ น้องสโหนจะมาชวนน้องๆปั้นดินน้ำมันกัน โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูน้องสโหนปั้นดินน้ำมันเลยดีกว่า โอเค
ค่ะ
นะคะ
ไม่มีกับ
วันนี้
คะ
น้องสโหนโชว์โชว์เพื่อนให้ดูนะคะ สัตว์เลี้ยงของน้องสโหน
เรียนตรงไหนอันนี้ไอ้หม้อในนี้กับ กับไปเลย
อ่าน้อง น้องสโหนแนะนำเนาะ ว่าอ่าสัตว์เลี้ยงน้องสโหนมีชื่ออะไรบ้าง มีกระต่ายกับหนูเนาะแต่แม่หนูนี่แม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพันธุ์อะไร โอเคค่ะงั้นเรามาดูน้องสโหนปั้นดินน้ำมันกันดีกว่า วันนี้มีดินน้ำมันมีกี่สีคะลูก
สีเหลืองสีเงินและสีชมพู
สีชมพูเนาะโอเค วันนี้น้องสโหนจะปั้นอะไรคะ
จะปั้นฮักกี้จะปั้นฮูนี่ด้วย
อ่าปั้นฮักกี้และโพนี่ด้วยเนาะโอเคนั้นสโหนเริ่มปั้นได้เลย
จะปั้นฮูนี่ก่อน
<laughs> นะสีชมพูเริ่มปั้นสีชมพูก่อน อืม น้องสโหนดูสิน้องสโหนปั้นมาแล้วมันจะเป็นรูปอะไรนะ
เป็นรูปฮูนี่เลยค่ะ
อันนี้โพนี่ก่อนใช่ไหมคะ น้องๆรู้จักหรือเปล่าโพนี่ตัวเป็นยังไง
ฮูนี่จะเป็นเหมือนไซเออเหมือนที่ ที่สนุกทำชุดให้ฮูนี่อ่ะเป็นตัวตัวสีม่วง
อ๋อ เหรออ่ะน้องสโหนปั้นออกมาก่อนเนาะเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่เขาไม่รู้จักเขาจะได้นึกภาพออก ว่าตัวมันเป็นยังไงเนาะ ตั้งใจมาก พี่สโหนตั้งใจปั้นมาก อันนี้เราปั้นอะไรก่อนคะหัวว่าตัวมันก่อน
ขาตัวเสร็จแล้วก็
อ๋อ
เร็วมากไม่ตื่น
ปั้นขาเหรอคะ
ปั้นขา
อืม
ไม่ใหญ่ไป
ใหญ่ไป
อ้วนด้วยเขาอ้วนเกิน
อืม
ขาก็ต้องใหญ่
<laughs> อืม ลองปั้นดูเนาะ ปั้นสีชมพูเสร็จแล้วก็ นี่อะไรลูกเขาเรียกอะไรนะขาเหรอคะ
ขา
โอ้โหขา ขามันใหญ่มาก นี่ขาโพนี่เหรอเนี่ย โอ้โห
เด็กมันเด็กเด็กกับคนเด็กของฮูนี่
อ่าปรับให้มันเล็กเนาะ <laughs> เมื่อกี้แม่บอกมันใหญ่ไปใช่ปะ
ใช่
อืม
มันไม่เหมือนฮูนี่ของจริง
<laughs> ไม่เหมือนโพนี่ของจริง
โอเค
โอเค แล้วแล้วสโนว์ปั้นอะไรอยู่คะอันนี้
อันนี้ บ้านขามัน
ปั้นขาเหมือนกัน
ก็มันมีขาเดียวมันไม่สวยค่ะไม่ใช่อันนี้มันเป็นผีนะ
อ่า อ๋อปั้นอีกขาใช่ไหม โอ้โน้องๆเพื่อนๆ เคยปั้นดินน้ำมันเล่นกันหรือเปล่าคะ และน้องๆเพื่อนๆเนี่ยปั้นเป็นตัวอะไรได้บ้างเนาะ
ใช่
ยังไงก็
ใช่
ทักแชทมาบอกหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะว่าน้องๆเคยปั้น รูปอะไร กันบ้างหรือสัตว์อะไรบ้างเนาะ ปั้นไว้ดูเล่นกัน เนี่ยไง พี่สโหนตั้งใจมาก
<laughs>
<laughs> นะ เริ่มเริ่มเริ่มปฏิบัติการปั้นกันเนาะ อันนี้อะไรลูกปั้นอะไร
ขา
ขา
ขาหมู
ขานานจัง
มันขามันขามันมันจะช้าดี
เหรอ
ช้ามันจะ ช้าแต่ว่ามัน ถ้าว่าเป็นสีมันจะ มันเร็ว
พี่สโหนน่ะชอบตัวการ์ตูนฮักกี้มากเลย คุณแม่ก็ไม่รู้จักหรอก แต่คุณแม่มารู้จักกับน้องนี่แหละ <laughs> ฮักกี้ ฮักกี้ น้องๆรู้จักหรือเปล่าตัวฮักกี้อ่ะ
หนูรู้จักค่ะ
อ๋อ น้องสโหนรู้จักเหรอ
หนูรู้จักมากยังไม่คิดไม่ทันเลยโอ้หนูก็คิดทันหนู
อืม อืม
โอเค ตลกหน่อยนะ <laughs> ตลกอ่ะ
ตลก แม่ว่าเหมือนหมาแล้วนะ มันไม่ใช่ตัวฮักกี้แล้วนะ
<laughs>
<laughs>
ไม่ใช่วาดหูนี่นะ
อ๋อนี่โพนี่เหรอ
ก็กี้บอกเก๊กี้ค่ะ
อ๋อ โพนี่นะ คุณแม่เข้าใจผิดนึกว่าตัวฮักกี้ โพนี่ใช่ไหม อ๋อ โพนี่นะ น้องๆมาดูนะ ตัวโพนี่สีชมพูอ่ะ
<laughs> ตลก
สโหนปั้นออกมาแล้ว ตัวมันจะเป็นยังไง
ตัวไก่ผีผี
<laughs> อันนี้อะไรคะ หัวมันเหรอ หัวมันใช่ไหมคะ
<laughs> ตลก
หัวให้แม่ดูดิ อาศัยในในในมือในมือหงายแบบนี้ ให้ให้เพื่อนๆดูสิ โอ้โห <laughs> อ่า พี่สโหนกำลังต่อหัวให้โพดี้แล้วเนาะ
อย่างนี้ สีนี้
การปั้นดินน้ำมันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อให้น้องๆด้วยนะ ให้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนาะ ฝึกปั้นฝึก ปั้นเป็นรูปต่างๆ ฝึกกล้ามเนื้อ โอ้เริ่มแล้วเริ่มเริ่มต่อเป็นตัวแล้ว แต่แม่ว่าเหมือนหมาเลยนะสโน <laughs> น้องๆดูดิ มันจะเป็นโพนี่แม่ยังนึกภาพไม่ออกเลยโพนี่มันจะเป็นยังไงอ๋อเริ่มปั้นเขาแล้ว เขา
สีขาวนะหูหู
เขาเรียกอะไรคะหูเหรอ
หูนี่
อ๋อหู
มันเหมือนหูนี่ค่ะ
ดูสโนปั้นจนเล็บสโนดำปิดปีแหละมีแต่ดินน้ำมันอยู่ตามซอกเล็บ
เลย เออมันไม่
<laughs> ใช่ไหม
ไม่เหมือนสลาเลย
น้องสโนชอบปั้นดินน้ำมันมากเลย วันหนึ่งนะปั้นได้ทั้งวันเลยนะ คุณแม่ ซื้อดินน้ำมันให้น้องสโนไม่ไหวแล้ว
เลย
อ๋อเริ่มแล้วเริ่มเป็น้รูปเป็นร่างแล้วนะเพื่อน
โอ ขาขาขา
ๆเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ขามันพัง
เรามาลุ้นกัน ว่ามันจะเป็นยังไง
นี่เป็นหู
อันนี้อะไร
นี่หู
ที่สโนปั้นอยู่เขาเรียกอะไรคะ
ผมค่ะอันนี้สีเหลืองก็มันจะเป็น
โอ้ โพนี่มีผมด้วยน้อง โพนี่ต้องมีผมด้วยเหรอ
ใช่ หนูเคยดูแล้วค่ะ
อ๋อมีผมด้วย ผมสีเหลืองนะ ตัวสีชมพูแต่ผมสีเหลือง
แต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นเป็นพลอยมันเป็น
<laughs> เหรอ
เป็นผู้หญิง
เออ โอ้ยโอ้ยตั้งใจมากโอ้ยเริ่มประกอบผมแล้วนะน้องๆประกอบผมแล้ว
ดี
เริ่มประกอบผมแล้ว
ไปไปกัน
เอา
ตรง
หัวหายไปแล้ว
ยังไม่หู
<laughs> อะไรเหรอประกอบผมอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่หูอยู่ล่ะ
อ่ะกำลังแปลงร่างให้โพนี่เนาะ ดูซิโพนี่ออกมา มันจะเป็นยังไงเนาะมันจะเป็นยังไงเนาะ พี่เซน
แต่มัน แต่ว่าจะเป็นเหมือนฮูนี่ของจริงหรือเปล่า
เหรอคะ เสร็จสมบูรณ์หรือยังเอ่ยขาดอะไรไหมคะ
ยัง
ขาดอะไร
ยัง ยังไม่ขาดนะคะ
และขนมปั้นอะไรต่อคะ
จะปั้นตาก็จะปั้นหางก่อน
ปั้นหาง
อันนี้อันนี้เหมือน
โอ้นี่ต้องมีหางด้วยนะ
อันนี้เหมือนอันนี้เหมือนขาแล้ว
โอ้มันขาแล้วเอาไม่ใช่แล้วเริ่มใหม่แล้วเริ่มใหม่ โพนี่ โพนี่น้อยโพนี่น้อย มองยังไงก็เหมือนหมานะ
เหมือนหมาเหรอ
ใช่ หรือว่าน้องๆคิดว่าเหมือนเหมือนโพนี่ แต่แม่มองว่าเหมือนมันคล้ายๆหมาแล้วเนี่ย โอ้โห
ไม่มีสีขาว
ประกอบประกอบโอ้ยประกอบลูกตาแล้วเพื่อน เพื่อนเพื่อนน้องๆเอา หนูเริ่มเพิ่มตาแล้ว
ใช่ ไม่เพิ่มต่อค่ะมันเล็กให้หน่อย
โอ้โอ้
ใหญ่เกิน
มันใหญ่เกิน
ไม่เหมือน ก็ไม่สวยด้วย
ลูกตา ลูกตาเริ่มมา มีจมูกเหรอ อ๋อไม่ใช่ลูกตา
อันนี้ตานี้อันบูหลัก
อ๋อเหรอ
ตาของนี้ก็
แล้วอะไรอีกคะ
หน้าเป็นผีเนาะ
ในลูกตาก็มีตาเล็กๆอยู่ด้วย นี่มันจะ เห็นไหมนะเพื่อนๆเห็นไหมเนาะ เห็นไหม
อันนี้ตาใหญ่ดูสีฟ้าเยอะๆอาสมกับได้ ที่สมได้ มันใหญ่นะ มันใหญ่ ก็มีปากด้วย หน้าตาเป็นผีเลยอ่ะ
เริ่มแล้วใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วสนุกปั้นอะไรต่อคะ
ปั้นปาก
ปั้นปาก
ปากก็ต้องสีชมพู
โผนี่ โผนี่น้อยโผนี่น้อยของน้องสโหน โผนี่ อ๋อมีปากด้วยเนาะน้อยน้อยมีปากด้วย โอ้โห โอ้โห มีจมูกด้วยนะน้องๆโอ้นี่มีจมูกด้วย
เอ้ย ไม่ใช่โอ้ อยู่นู่นแหละ
อืม
เขียนเขียนได้
นี่ที่น้องสโหนปั้นมันจะออกมาเป็นรูปโพนี่หรือเปล่า โอเคค่ะหันมานะคะพี่สโหนหันให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้โห แต่แม่ว่าเหมือนหมาเลย
เออหน้าตา
ใช่ไหม
ผมก็เหมือนหน้าตาเหมือนหมา
เหมือนหมา <laughs> โอเคสโหน ไปจะเป็นการปั้นอะไรคะพี่สโหน
ปั้นฮักกี้ค่ะ
ฮักกี้ค่ะโอเคค่ะงั้นเรามาเริ่ม ดูกันเลยอ๋อพี่สโหนกำลังปั้นอะไรเนาะ
ปั้นปั้น ปั้น อันนี้น่าจะ
เหรอ
เฮ้ยเหมือนมันเล็กจัง
โอ้ปั้นเยอะจัง โอ้
เยอะ
ปั้นอย่างไว้อะ แม่ก็ไม่รู้จักนะว่าฮักกี้มันหน้าตายังไง
หน้าตาเหมือนน่ารักค่ะ
เรามาลุ้นกันเนาะว่าตอนปั้นเสร็จนี่ฮักกี้อ่ะมันจะหน้าตายังไงเออ มาลุ้นกันเลยนะคะน้องๆเรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน
บวก ไว้ นี่ นี่หน้าตาฮักกี้นี่หน้าตาเหมือน
อืมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะฮักกี้ฮักกี้ของน้องสโหน เราใช้ดินน้ำมันสีอะไรคะ
สีขวา
สีขวาใช่ป่ะสีน้ำ
เงิน
น้ำเงิน
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้ค่ะ
มันไม่ได้สีเงินแทนเขาดี ที่ ที่สีดำกับ สีเหลืองกับสีฟ้าก็เอ้ยสีเงินก็มันเป็นสีเขียวอ่ะ ผมก็ทำฮักกี้ไม่ได้หรอก มันมันเป็นฮักกี้ที่เป็นสีเขียวอ่ะว่า หน้าตา มันนี่
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะฮักกี้ของน้องสโหนนี่เขาเรียกส่วนหัวว่าส่วนตัวค่ะ หัวหรือว่าตัวมัน
หัวอันนี้ตัว
โอเคหัวกับตัวนะคะเริ่มประกอบเป็นรูปร่างแล้วนะน้องๆดูนะ
แล้วเริ่ม
เริ่มประกอบเป็นรูปร่างแล้ว โอ้โห
ที่ผมขาว
ฮักกี้พี่สโหน
หนูรักมากค่ะมันน่ารัก
เหรอ
ไม่เห็นหน้าตลกแต่น่ารัก
พี่สโหนปั้น การ์ตูนฮักกี้เสร็จแล้วมาน้องๆมาดูกันว่าตัวมันเป็นยังไง หนึ่งสองสามแตนแตนแตน
อันนี้ตามันนะคะตา
มีตาค่ะไม่อะไรนะปากมี
มีปาก มี
มีอะไรด้วยคะ
มี
มีมือ
มี มีแขน
แขน
มีแขนข้างมือก็มือกับ
มือ
ขาเอ้ยเท้ากับ
เท้า
ขา
ขา
ขาไหนหนูพูดแล้ว
โอเคขาใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้จะมี มีเป็นตัวมัน
โอเค เห็นไหมคะเพื่อนน่ารักไหมเอ่ย พี่อาตัวฮักกี้ที่น้องน้องสโหนปั้นมาเนาะ โอเค ถ้าน้องๆ วันนี้ขอจบคลิปวันนี้ก่อนนะคะ
ได้
แล้วค่อยติดตามกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆและน้องๆไปก่อน แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Snow Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่สุกับน้องสโนขอลาเพื่อนๆไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สโนบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย ดีดีจิ๊ด